เมื่อสาวซุปเปอร์สตาร์ต้องแฉสอสอจอมหื่นก่อนถึงวันเลือกตั้งให้ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง บี คัท เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่ร้านมือถือ จะเจอพระเอกชื่อซึงยอน เขาเป็นช่างซ่อมตอกต่อยที่รายได้ไม่ค่อยพอใช้ เลยมักจะฉวยโอกาสกู้ภาพลับของลูกค้าแล้วนำไปขู่ขอค่าซ่อมเพิ่ม ลูกค้าก็มักยอมจ่ายเพราะกลัวเขาจะแฉภาพลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง นางเอกชื่อมินยองก็นำมือถือที่โดนทุบมาให้เขากู้ข้อมูลสำคัญ แต่ในระหว่างนั้น พระเอกก็จำเธอได้ว่าเธอเคยเป็นดาราระดับซุปตาเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเขาเป็นแฟนคลับจนใช้รูปเธอขึ้นจอมือถือ แต่เธอก็พูดตัดบทบอกให้เขารีบกู้ข้อมูล แล้วเธอก็ออกจากร้านด้วยอาการลุกลี้ลุกลน เธอรีบไปหาสามีที่เป็นสสชื่อแทซัง ซึ่งเขาใช้ความโด่งดังของนางเอกมาช่วยหาเสียง โดยต่อหน้าชาวบ้านเขาก็แทบจะเป็นพ่อพระก้มลงกราบชาวบ้านไม่พัก แต่ในขณะเดียวกัน พระเอกก็กู้ข้อมูลจนได้รู้ความจริงว่าสสใช้ความรุนแรงและทำร้ายนางเอกประจำ เพราะเขากู้เจอภาพลับที่นางเอกเคยโดนทำร้าย ซึ่งเธอตั้งใจแอบถ่ายเก็บภาพไว้จำนวนมาก จนวันต่อมานางเอกก็มาตามนัดและเซฟภาพกลับไปทั้งหมด ซึ่งเธอก็จ่ายค่าจ้างพร้อมกับค่าปิดปากพระเอก แถมเธอยังขู่ว่าถ้าอยากมีชีวิตอยู่ให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ซึ่งเขาก็แอบสงสัยว่าเธอจะทำอะไรกันแน่ จากนั้นนางเอกก็ต้องรีบกลับเพราะเธอแอบสอสอออกมา แต่เธอก็ต้องช็อกที่พบว่าเขารออยู่หน้าบ้าน จนเธอต้องโกหกว่าออกไปซื้อเครื่องปรุงอาหาร ซึ่งเธอดูกลัวเขามาก เพราะเขาใช้ความรุนแรงและชอบควบคุมชีวิตเธอ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น สอสอยังชอบนอกใจนอนกับสาวไม่ซ้ำหน้า โดยเขามักไปเซฟเฮาส์และจ้างสาวๆมามอบความสุข แต่ในระหว่างนั้น คนขับรถคนใหม่ก็แอบมองสาวตัวท็อปที่มีรอยสักผีเสื้อที่หลัง ซึ่งเขาก็ถึงกับช็อกที่รู้ว่าเธอเป็นเด็กสอสอ และในขณะเดียวกัน พระเอกก็คุยกับเพื่อนเรื่องภาพลับของนางเอก ซึ่งเขาเห็นใจเธอที่ต้องทนโดนสอสอทำร้าย ก่อนเพื่อนจะบิวว่าเขาควรจะหาทางช่วยสาวซุปตาในดวงใจ ด้วยการโพสต์ภาพทั้งหมดเพื่อเปิดโปงความชั่วสอสอ และด้วยความหวังดี พระเอกก็ยอมช่วยเธอ ด้วยการไปเข้าร้านเน็ตและแอบใช้ account คนอื่น ซึ่งเขาก็โพสต์ภาพลับลงโซเชียลได้สำเร็จ ก่อนเขาจะรีบหนีคิดว่าแฉสอสอได้แล้ว แต่ผ่านไปไม่นาน พระเอกก็ต้องแปลกใจ เพราะเพื่อนบอกภาพทั้งหมดโดนลบไปหลังโพสต์ทันที ซึ่งนั่นหมายความว่าสอสอน่าจะรู้ตัวแล้ว นางเอกก็ต้องรับกรรมจากความหวังดีของพระเอก เธอโดนสอสอจับได้และทำลายภาพลับทั้งหมด ก่อนเขาจะจัดการลงโทษเธอด้วยความป่าเถื่อน และในขณะเดียวกันสอสอก็รู้ว่าเธอซ่อมมือถือที่ร้านพระเอก ก่อนเขาจะส่งลูกน้องให้ไปทำลายไฟล์ภาพและจัดการปิดปากพระเอก ซึ่งเขาก็ถึงกับช็อกก่อนจะวิ่งหนีไปทันที พระเอกรอดมาได้จากความช่วยเหลือของนางเอก เธอแอบขับรถมารับเพราะอยากได้ไฟล์ภาพจากเขา แต่เธอก็ต้องผิดหวังเพราะภาพโดนทำลายไปแล้ว นางเอกก็โกรธมากบอกแผนเธอพังก็เพราะเขา เพราะเธอจะแฉสอสอด้วยการโพสต์ภาพในช่วงเลือกตั้ง ก่อนเธอจะสั่งพระเอกว่าเขาต้องไถ่โทษด้วยการแฮ็กมือถือสอสอเพื่อแฉข้อมูลธุรกิจสีเทา แต่ในขณะเดียวกันลูกน้องก็บอกสอสอว่ามีคนไปช่วยพระเอก ซึ่งเขาสงสัยนางเอกเลยโทรสั่งคนขับรถที่รออยู่หน้าคลินิกเสริมสวย ให้เข้าไปดูนางเอกเช็คว่าเธอยังอยู่ไหม แต่ในระหว่างนั้นคนขับรถก็ได้เจอสอสอสาวที่ชื่อยูลา ซึ่งเธออยู่พรรคคู่แข่งและมาเสริมสวยที่นี่พอดี ก่อนเธอจะช่วยยื้อเพื่อถ่วงเวลาให้นางเอก ซึ่งเธอกลับมาพอดี ก่อนที่คนขับรถจะถ่ายรูปเธอส่งให้สอสอ จนคนขับรถออกไป เธอก็พูดขอบคุณยูลาที่ยอมให้เธอยืมรถแถมยังถ่วงเวลาให้ด้วย แต่ความจริงแล้วยูลาไม่ค่อยจริงใจนัก เธอแค่อยากชนะเลือกตั้งเลยมาตีสนิทนางเอก เพราะหวังจะได้ข้อมูลด้านมืดของสอสอไปแฉ จนนางเอกกลับบ้าน สอสอก็เริ่มระแวงไม่ไว้ใจนางเอกมากขึ้น ซึ่งในระหว่างนั้นลูกชายของสอสอก็กลับมาจากต่างเมืองพร้อมแฟนสาวที่ชื่อยอนจอง แต่ทว่าสอสอกลับไม่ค่อยอยากรู้จักเธอ ทั้งคู่มาบอกข่าวดีว่ากำลังจะแต่งงาน แต่สอสอก็ค้านไม่อยากให้ลูกแต่งกับยอนจอง แถมบอกผู้หญิงแบบเธอไม่เหมาะสมกับตระกูลเขา ลูกชายก็โกรธมากก่อนจะพาเธอกลับทันที จนในคืนนั้นนางเอกก็เริ่มแผนที่แอบคุยกับพระเอกไว้ โดยเธอแอบวางยาทำให้สอสอนอนหลับสนิท ก่อนเธอจะให้พระเอกแฮกเข้ามือถือสอสอเพื่อหาข้อมูลธุรกิจสีเทา แถมเขายังฝังไวรัสไว้ส่องมือถือสอสอด้วย แต่หลังจากนั้นพระเอกก็ต้องผิดหวัง นั่นเพราะมือถือสอสอไม่มีข้อมูลเรื่องธุรกิจ แต่เขากลับเจอภาพลับสอสอสาวที่ชื่อยูลา มีซัมติงกับดาราหนุ่ม ซึ่งดูเหมือนว่าสอสอจะใช้ภาพลับพวกนี้โจมตีเธอในช่วงเลือกตั้ง ซึ่งเธอกับดาราหนุ่มแอบคบกันมานานแล้ว แต่เขาอายุยังน้อยจนยูลาไม่กล้าเปิดตัว สอสอเลยคิดว่าถ้าเขาแฉเธอเรื่องนี้จะตัดคะแนนเลือกตั้งเธอได้ รุ่งขึ้นนางเอกก็เหมือนมีแผนโดยเธอขอสอสอกลับไปเยี่ยมแม่เธอที่บ้านและขอแวะซื้อมือถือเพราะเครื่องเก่าเขาทุบไปแล้วสอสอก็อนุญาตโดยห้ามอยู่ห่างกับคนขับรถ แต่พอไปถึงบ้านแม่เธอก็พูดดึงสติให้คนขับรถมาอยู่ข้างเธอบอกเราเป็นทาสเหมือนกันเขาควรจะเห็นใจและให้อิสระเธอบ้าง ซึ่งเขาก็ใจอ่อนและยอมรอเธอที่หน้าบ้าน แล้วเธอก็ไปหาแม่โดยแอบนัดพระเอกมาด้วยซึ่งเขาปลอมตัวเป็นช่างมาซ่อมอินเทอร์เน็ตให้แม่ ก่อนเขาจะบอกแผนว่าเขาเห็นสสแชทคุยกับนักศึกษาสาวว่าในวันเกิดเขาให้ไปเจอกันที่เซฟเฮาส์ พระเอกจะไปแอบถ่ายภาพสสนอกใจนางเอกเพราะถ้าเขาแฉสำเร็จสสอาจแพ้เลือกตั้งและทำให้เธอฟ้องหย่าได้ด้วย และในขณะเดียวกันสสก็จับได้ว่ามีนักสืบแอบถ่ายรูปเขาซึ่งเป็นฝีมือยูลาแต่นักสืบไม่ปริปากพูดสสก็โกรธมากและสั่งจัดการนักสืบทันทีซึ่งเขาก็เริ่มระแวงและสงสัยว่าใครจ้างมา ส่วนด้านนางเอกก็ไปซื้อมือถือเครื่องใหม่เพื่อเอาไว้ติดต่อพระเอกโดยเขาให้เพื่อนมาช่วยซื้อมือถืออีกเครื่องให้เธอเพื่อป้องกันสสดักฟังเธอจากมือถือ แต่ในระหว่างนั้นด้วยความระแวงของสส เขาก็ส่งลูกน้องมาจับเธอไปขังไว้ ซึ่งเขาไม่ไว้ใจคิดว่าเธอแอบจ้างนักสืบเลยสั่งให้ยึดมือถือและขังเธอไว้ในโรงแรมโดยมีคนเฝ้าตลอดเวลาแต่ในระหว่างนั้นเธอก็ใช้มือถือสำรองขอความช่วยเหลือจากพระเอก ซึ่งเขาก็หาทางช่วยด้วยการไปพบยูลาและบอกความจริงกับเธอทั้งหมดยูลาก็ยอมช่วยเพราะเธออยากแฉสสเพื่อตัดคะแนนคู่แข่งสำคัญ เธอบุกไปช่วยนางเอกพร้อมลูกน้องและนักข่าวแต่ดูเหมือนว่ายูลาจะช่วยนางเอกเพราะหิวแสงทำดีเอาหน้าเพื่อการหาเสียงนั่นเพราะเธอโม้ออกสื่อบอกเธอรู้ว่าสสชอบกักขังหน่วงเหนี่ยวนางเอกเธอเลยทนดูไม่ได้เพราะเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน จากนั้นพระเอกกับเพื่อนก็พานางเอกไปที่ปลอดภัยซึ่งเธอต้องอยู่รีสอร์ทที่ยูลาจัดเตรียมไว้ให้ก่อนเพื่อนจะขอตัวขับรถไปคืนยูลาและหาเช่ารถคันใหม่มาแทน ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เล่าประวัติบอกความจริงพระเอกว่าเธอแต่งงานกับสสเพราะอยากมีสามีไฮโซแต่เธอกลับตกนรกเพราะเขาควบคุมชีวิตและมักทำลายเธอเป็นประจำซึ่งเธอก็ต้องยอมทนเพราะกลัวอิทธิพลสส จนเธอเริ่มทนไม่ไหวเลยตัดสินใจจะแฉภาพลับ จากนั้นเพื่อนพระเอกก็กลับมาแต่ระหว่างเพื่อนหลับพระเอกก็บังเอิญเดินผ่านหน้าห้องนางเอกและเห็นบาดแผลที่หลังเธอด้วยซึ่งเขาก็ดูเป็นห่วงและอาสาทายาให้เธอแถมให้กำลังใจและบอกว่าเขาจะคอยปกป้องซึ่งเธอประทับใจมากก่อนเธอจะจูบพระเอกและซุกซนบนเตียงกับเขา จนวันรุ่งขึ้นทุกคนก็เริ่มแผนจะแฉเรื่องที่สสแอบนัดแซบกับนักศึกษาโดยไปที่เซฟเฮาส์และแอบถ่ายภาพสสไปแฉแต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ต้องช็อกที่พบว่านักศึกษาก็คือยอนจองแฟนลูกสสและเธอคือสาวตัวท็อปที่มีรอยสักผีเสื้อที่หลังซึ่งนั่นหมายความว่าสสซื้อบริการแฟนลูกตัวเองมานานแล้ว แต่ในระหว่างนั้นลูกน้องสสก็จับได้ก่อนจะตามไล่ล่าทุกคนซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็รีบโทรหายูลาเพื่อบอกตำแหน่งเซฟเฮาส์และให้ยูลาพาคนมาช่วยก่อนเขากับนางเอกจะโดนลูกน้องสสจับตัว จากนั้นลูกน้องก็พาทั้งคู่ไปพบสสส่วนเพื่อนที่รอในรถก็โดนลูกน้องจับตัวมาแล้วสสจะเก็บทุกคนและโยนความผิดให้นางเอกแต่ในระหว่างนั้นลูกชายสสก็ปรากฏตัวนั่นก็เพราะนางเอกโทรไปบอกเรื่องยอนจองจนเขาได้รู้ความจริงและได้เห็นเธอในห้องสสลูกชายก็โกรธมากก่อนยอนจองจะสารภาพว่าเธอทำงานแบบนี้เพราะอยากได้เงินไปช่วยแม่จนได้คบเขาเป็นแฟนเธอก็เลิกรับงานทันทีแต่สสก็ขู่ว่าเขาจะจัดการเธอถ้าไม่ยอมรับงานกับเขาซึ่งเธอไม่มีทางเลือกเลยต้องให้บริการสสแต่ในทันใดนั้นด้วยความอารมณ์ร้ายสสก็จัดการเธอและบอกลูกชายว่าให้เขาไปหาผู้หญิงคนใหม่ แล้วเขาก็บ้าคลั่งสั่งลูกน้องให้เก็บทุกคนแต่ในระหว่างนั้นลูกชายที่โกรธแค้นมากก็จัดการสสทันทีทุกคนก็ถึงกับช็อกก่อนยูลากับตำรวจจะตามมาช่วยทุกคนได้ทัน หลังจากนั้นไม่นานยูลาก็ชนะเลือกตั้งและในขณะเดียวกันทรัพย์สมบัติของสสก็ถูกส่งต่อให้นางเอกเธอกลายเป็นสาวไฮโซและได้พระเอกมาเป็นคู่รักซึ่งในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ไปเยี่ยมเพื่อนที่มาพักฟื้นในโรงพยาบาลเพราะเขาได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่บ้านสสพระเอกก็มอบของขวัญเป็นเอ็มร้อยที่เขาชอบดื่มก่อนเขาจะลาเพื่อนและไปท่องเที่ยวกับนางเอกซึ่งเพื่อนก็ถึงกับเซ็งที่ได้ของขวัญเป็นเอ็มร้อยก่อนจะมอบมันให้แม่บ้านแต่ทว่าหลังจากนั้นแม่บ้านก็ต้องช็อกพอเธอเปิดกล่องเอ็มร้อยและเจอเงินเป็นล้านในนั้นพระเอกจะเซอร์ไพรส์เพื่อนแต่แม่บ้านได้ไปซะงั้นจบบริบูรณ์และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะวันนี้เราขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ